สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่คลิปนี้ตามคำแนะนำเหมือนกันไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อร่อย อันดับแรกต้องล้างไก่ให้สะอาด ไก่เนี่ยผมใช้ไก่เนื้อหน้าอกนะครับพี่น้องซื้อมากิโลละ65 บาท แล้วก็หั่นให้พอดีคำไม่ต้องเล็กไปหรือใหญ่เกิน ไก่ก่อนจะทอดใครจะคลุกแป้งก่อนหรือไม่คลุกก่อนก็ได้นะครับ คลุกเสร็จแล้วก็เอาไปทอด <laughs> ไฟไม่ต้องแรงเกินนะพี่น้อง ไฟไม่ต้องร้อนเกินนะครับ ไก่เนี่ยเราจะกลับทีละชิ้น แบบนี้ หรือว่าจะผัดไปเลยก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะตอนนี้ไก่สุกประมาณนี้ยังไงเนื้อก็จะไม่ติดกันอยู่แล้วครับผม เนี่ยพี่น้องสุกประมาณนี้เหลืองประมาณนี้ก็พอแล้วเราก็ ตักใส่กระชอน เม็ดมะม่วงนี่เราต้องทอดให้พอเหลืองๆก่อนนะครับ และต้องคนอยู่เรื่อยๆนะพี่น้องอย่าปล่อยเฉย ไม่งั้นจะไหม้ได้ เนี่ยสีออกเหลืองประมาณนี้นะครับพี่น้องประมาณนี้พอแล้วก็ตักไปวางให้สะเด็ดน้ำมัน ส่วนดีปลีดอกใหญ่นี่ก็ผัดแป๊บเดียวนะพี่น้อง แค่นี้ก็เอาขึ้นได้เลยครับผม แล้วก็วางให้สะเด็ดน้ำมัน
ส่วนเบลก็มาทำผักล้างผักค่ะ ต้นหอมเบลจะหั่นประมาณนี้ แต่ถ้าใครจะหั่นสั้นหรือยาวกว่านี้ก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ ส่วนพริกหวาน3สีและหอมหัวใหญ่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
เมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ไปลงมือทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงใส่น้ำมัน ใส่หัวเทียม ผัดสักแป๊บเดียวนะพี่น้องหัวเทียมพอกลิ่นหอมๆออกเหลืองนิดๆก็ใส่น้ำสต๊อก หรือว่าน้ำซุปไก่ก้อนนะครับ ใส่น้ำสต๊อกเสร็จแล้วก็ปรุงรสได้เลย ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่น้ำพริกเผา ใส่น้ำตาลทราย แล้วเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ชิม อร่อยอร่อยแล้วก็ใส่สมหวัง
เขาเรียกหัวแห้วไม่ใช่เหรอพ่อ
เขาถือลูกเดี๋ยวไม่ถูกลอตเตอรี่ <laughs> ใส่พุทราเชื่อม ใส่ขิงฝอย ใส่ดีปลีดอกใหญ่ทอดแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ใส่หัวหอมใหญ่ ใส่พริกหวานไฟจราจร
เบลเล่นไปแล้วนะพ่อ
เผื่อได้ ผัดจนหัวหอมใหญ่กับพริกหวานสามสีสุก ก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้เลย ผัดจนทั่วแล้วก็ตามด้วยไก่ทอด ใส่ไก่เสร็จแล้วก็ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ผัดจนให้ทุกอย่างรสชาติเข้ากัน แล้วก็ใส่ต้นหอม ผัดอีก 2-3 ทีก็ยกลงได้เลยต้นหอมจะได้ไม่เหี่ยว เสร็จแล้วไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
พ่อผักสดๆมาแล้วค่ะ นี่มีมะระขี้นกด้วย
เอา มะระขี้นกอะไรกินกับไก่ผัดเม็ดมะม่วงเขาไว้กินกับของเผ็ดๆลูก
กินไปเถอะพ่อเป็นยา
มา เถิบไก่ผัดเม็ดมะม่วงนิดเนี่ยเอา
พี่เบลล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
หมันเลยลูก
นี่
นี่ช้อนตักเลย
ค่ะ
มาลูกจานเดี๋ยวพ่อตักให้เบลก่อนดีกว่า
ค่ะ
นี่ มีสมหวังด้วย มีพุทราด้วย ของลูก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของพ่อ ไก่ล้วนๆ
ค่ะ
แล้วนี่สมหวัง2 เม็ดเลย
<laughs> พ่ออยากถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมพ่อ
<laughs> แล้วก็เอาพุทรา พุทรา ช้อน ไก่ก่อน เม็ดมะม่วงก่อน พุทราก่อน <laughs> กินของแห้งๆนะลูกแตงกวาล้างคอได้เลยอ่ะ สมหวัง พุทรา อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง มันเลยลูก
เดี๋ยวกินสมหวังก่อนค่ะ
เบล
ค่ะ
หลับในหรือไม่กินล่ะลูก
อธิษฐานไงพ่อจะได้สมหวังเหมือนกัน
อ๋อ หมันเลย
มันเลยจริงๆค่ะพ่อ มันเลยค่ะทุกคนโป๊ะกายใช่เลย
โป๊ะกาย ใช่เลย
จริงๆไม่โกหกค่ะ
จริงๆไม่โกหกค่ะ <laughs> เพลินเลยนะ <laughs> อ๋อพี่น้อง อีกเรื่องหนึ่งผมจะบอกนะจริงๆแล้วนะบางคนบางเจ้าหรือว่าตามภัตตาคารอ่ะเขาจะต้องใส่เหล้าจีนด้วย
ค่ะ
แต่ผมไม่ได้ใส่
กลัวเมาเหรอพ่อ
เอาตังค์ไปไม่พอซื้อ <laughs> เอามะระขี้นกมาให้พ่อกิน <laughs> ขม
พ่อกินมะระขี้นกอีกสิ
ขมขม
ดีแล้วพ่อเป็นยา
ไม่ต้องมาบอกให้พ่อกินอีกนะ น้ำเย็นครับผม อ
อร่อย
ร่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอกบ้า